สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
คือว่า
ตอนนี้ก็กำลัง
คือว่าไม่ไม่ดีกันวางบุลุงตุงนางขึ้นมานี่ขึ้นมาทีแรกไป
กำลังจะเดินทางลงนะคะ ตอนขาขึ้นนั้นกระเช้ามัน
แต่แต่ลิงดวงนี่ว่าถือของขึ้นเลย
แน่นนะคะ
เล็กๆถึงมันเป็น
ก็เลยเดินนะคะ
ไม่ไม่โอ้
ตอนนี้ลง
หาขั้น
ต้องลงกระเช้าค่ะ
ปานปานมันมีมือใจวะ
ฝนก็ยังตกปรอยๆอยู่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ระหว่างเดินทางลงเออค่ะนี่นะ
มีทอดหน่อยใจอ่ะ ความ เออมันมันเป็นเรื่องมู มันเนี่ยอันแสลิงกันก่อนโอ้ยผมผมพอประกาศขี้เดียวอย่าง พ่อทุกป่วยไงสามเจ็ดเนาะ มันกระเซ้าแขนเนาะเดี๋ยวมันนอกสายลิงดึงขึ้นมา
ดูน้ำนะ
ป่วยไหมสายลิง
น้ำเต็มทุ่งนาแล้วเนี่ย
ตายานเนาะ
ฝนตก
จังมาเด้อ รวมที่นี่
ถ้าตกหนักก็คงจะท่วมนะคะ
ที่ไม่เห็นเห็นหนังเห็นแดงเลย
ธรรมดา
เออพ่อกับพ่อนี่พ่อกับยุทธโสมันเนาะ เลย
มาเยอะได้ไม่เดินลงให้
ที่ลูกไว้อยู่แค่ เป็นเก่าที่ถูกเป็นมาทำ นี่เราบอกว่าเรื่องใหญ่
นี่ก็ระหว่างเดินทางลงนะคะฝนก็ตกปรอยๆโอ้โหดูน้ำเยอะนะคะ
ลูกไว้แต่ลิง
มามาจะถ่ายให้ มันสะท้อนเสียงไง
โอ้แล้วพระถ้าไม่มีลาวสมัยก่อน
มืดไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าฝนยังตกอยู่
อันตราย มีลาวมันค่อยยังชั่ว โยมสาวเรา
นี่ต้องจ้างเขามาเห็นได้ยังไง
สาวเรา
จ้างพวกเทคนิคพวกอย่างบอก
ห้างหมดเดียงห้าง
นี่บอก
ห้างหมดเดียงนะ
เห็นทางต่อยบอก
ก็ไม่จับ
มันสูง พวกมีแนวกินนะ
ใจรักแนวกินมัน
บอก
เริ่มมาก็
พวกเงินพวกเอง
ให้นอกให้หน้า
แดง หน้าออกดู สูงตัว
สมัยนี้ว่าบ่งามมันต้องงอเนี่ย
เออครับ เป็นตาน้ำอยู่
ครับสมัยเด็กกี่ยังน้อยเขาถึงเบิด
เออ นี่คาตอกอะไรทุกอย่าง
ไม่ย่างไม่การเหลืองน้ำดอกหอยนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้เป็นโอ้เป็นเงินกูยัง
ตอกอะไร
ตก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  ต้องตกแล้ว
ว่าโต
หันกล้องมาทางนี้ได้อยู่ปะ หันกล้องมาถ่ายได้อยู่ปะ ไม่ได้
เกือบเจ็ดล้านนี่ครับ
ท่านนี้ครับ
เราเรียนอะไรเจ็ดล้าน
ล้าน
สิบแปดล้าน
แปดล้าน แปดล้านหก
จะบอก
สองปีไม่เห็น
นี่ก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
ฆ่าได้เบิดทำลายได้เบิด
ไปได้เบิด
ได้เบิด
เนี่ยทำไรก็ยังไง ไม่มีเสียได้ไง
ที่ search ที่ search เบิ่งดีกว่ารางรถไฟรางอันนี้นี่ search เบิ่งใน แผนที่เลย
เราพูดถึงของคน
นั่นบ่ร้านเจ้า แม่นบ่
ฮะ
เป็นร้านเจ้าบ่ ก็เป็นไง
นั่งอยู่คนเดียวอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วค่
ถึงแล้ว
ดึงไหม
ะ
ถึงแล้ว
ดึงไหม
มันหนักจังไว้เออ
เป็นใจ
จุดเป็นเล็กอยู่
ลงรถกันแล้วอ้าวใครวิวมือแล้วบ่ ใครวิวมือแล้วไปสันมือ ไปน่าเดี๋ยวพัดลงมาไว้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะลงกันแล้วนะคะกลับกันค่ะ นี่เธอเดี๋ยวยางบ่ อ๋อเด็กคือมีลงลิฟต์ค่ะ มีมานั่งท่าแม่อยู่กับเสาเหรอ
คนไหนโมแดนมาน้ำนะ
ได้คือ
ได้
บ่ บ่